สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟยกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy ชิมขนมค่ะ วันนี้ค่ะมีขนมแปลกๆค่ะ ก็คือ ขนมกระดาษแบบมี tattoo ปิดลิ้นนะคะ ติดลิ้นได้ค่ะ เป็นลายๆนะคะ แล้วก็พอเคี้ยวขนมเข้าไปนะคะ ลายที่ลิ้นก็จะหายไปค่ะ ก็เล่นใหม่ได้อีกนะคะ นี่ค่ะ น่าเล่นมากเลยค่ะ แล้วก็มีหลายรสนะคะ มาแกะดูกันเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ในถาดก็ได้นะคะ มีหลายลายให้เลือกเลยค่ะ ว้าว นี่มันก็จะมี3ลายนะคะ ก็จะมีลายปลา ลายเป็ด แล้วก็ลายหมีโคล่าค่ะ เรามาเริ่มนั่นกันเลยนะคะ แล้วก็มีหลายรสมากเลยค่ะ มี 1 2 2ไม่ใช่ค่ะ 2 3 4รสค่ะ นี่ค่ะเป็นสตรอเบอรี่ เบอร์รี่ รวม แล้วก็แอปเปิลค่ะ เรามาเล่นกันเลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มจากลายเป็ดก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เวลาเราเคี้ยวขนมกระดาษที่เราแปะออกมานะคะ เคี้ยวเข้าไปค่ะ แล้วมันก็จะหายไปนะคะ อาจจะเหลือรอยดำๆอยู่นิดนึง แล้วก็ไปแปรงลิ้นเอานะคะ สนุกค่ะ นี่น่าเป็นขนมกระดาษ แบบ tattoo เป็ดปิดลิ้นได้นะคะเอ้ยติดลิ้นได้ค่ะ นะคะ มีอยู่ 20 ชิ้นค่ะ ก็เวลาแปะลงไปนะคะ แล้วก็เอาออกมามันก็จะมีลาย แล้วเราก็เคี้ยวเข้าไปมันก็จะลายหายไปเลยค่ะ รสชาติมันก็จะอร่อยอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้เฟิร์นกันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ